ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะเนาะ เป็นมื้อวันอาทิตย์นะคะแดดแจ่มค่ะท่านท่านผู้ชมค่ะทางบ้านแอดเนาะค่ะเนาะมาติดตามตัวเลขแนวทางของแม่มารวยนำกันก่อนแล้วจังไปเมืองตัวเลขแนวทางไทยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้แอดทา เอ่อ เลขสายด่วนของรัฐบาลไทยอยู่ ก็เลย สิมาลงตัวเลขแนวทาง ของแม่มารวยท่านผู้ชมเดี๋ยวหูจักนำเที่ยวที่แล้วแม่มารวยเข้า สี่แปดแปดสี่นะคะตัวรูดตัววิ่งเข้าทั้งสองเลย ตัวรูดตัววิ่งเข้าทั้งสี่เข้าทั้งห้านะคะ เที่ยวนี้ เพิ่นให้มาแล้วเรียบร้อยนะคะตัวริ้วตัววิ่งเป็นตัวเก่า แต่ว่าตัวจับคู่ ใกล้เคียงกับตัวเก่า ตัวเน้นสิเข้าบ่งวดนี้ เอาท่านผู้ชมมึงไปพร้อมๆกันเนาะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แชร์ไปผู้ละ สองสาม แชร์ให้แน่เป็นการสนับสนุนกันเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ สนับสนุนที่ดูแล ที่คอมเมนต์ที่ติดตาม ช่องเจ๊นางนำโชคมาตลอดเนาะค่ะเนาะ ตัวได้ดีตัวได้เด็ดแอดก็หามาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิเป็นไทย ลาว ฮานอย นะคะ หุ้นต่างๆนำมาฝากเบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ กลุ่ม มีลุงหมานกับอาจารย์สารคามกับ อาจารย์มารวยดูแล ตัวเลขเขาดีดี ผู้ใดอยากมีรายได้ในชีวิตประจำวันทุกมื้อทุกมื้อนี่ เขาไปอยู่ในกลุ่มเลย เขาเจ้าได้คักค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อมื้อใดว่างๆนี่แอดเข้าไปจิ้มนำนี่ ขนาดเมื่อคืนนี่ว่างๆแอดจิ้มอีหยังลาวอาเซียนบ่ แอดลงไปตาละสามบาทนึง แอดก็ยังได้ มึงดู เออแอดยังว่าเออไผอยากได้ค่ากับข้าวนี่บ่ยากตัวนี่ว่า แต่ว่าเราต้องสังเกตมึงซะก่อนว่า หัวเราถือกับหวยใดหวยใดที่เคยเข้า เอาเลยแม่นอีหลี ได้เมื่อคืนนี่ได้ทั้งตัวหลุดตัววิ่งได้ทั้งตัวเจาะ อย่างละสามบาทก็ได้หกบาทก็ได้ค่ากับข้าวย้อนอยู่ อันนี้เว้าถึงตัวเลขแนวทางอยู่ในกลุ่ม เอ่อมันจะมีกลุ่มหวยร่วม กลุ่มฟรีมีน้ำใจแล้วก็กลุ่มรัฐบาลไทย รัฐบาลลาว กลุ่มไทยลาวเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมมักชอบกลุ่มใดบอกมาช่วงนี้เป็นโปรโมชั่น ฟรี ตอนนี้ยังโปรโมชั่นฟรีอยู่นะคะ ถ้าหลังจากเบิดโปรโมชั่นแล้วบ่ได้เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาท่านผู้ชมค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่มารวยนำกัน ตอนนี้ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลุงหมานมาแล้ว แม่มารวยมายังถาของคณะอื่นเนาะค่ะเนาะ ของพ่อพรมเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นจักหน่อยนี่แหละหลังจากนี้ก่อน ตัวเลขแนวทางของแม่มารวยนะคะ เพิ่นบอกว่ารูดที่สี่กับห้า ตัวเลขจับคู่ให้มีสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ตัวที่เพิ่นเน้นแห้งๆคือห้าแปด ห้าเก้า ห้าหก กลับด้วยนะคะ กลับด้วย ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหก อันนี้เว้าถึงลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจากลาวพัฒนาแล้วเราจะไปสู่ไทยนะคะ แอดถาตัวเลขแนวทางสายด่วนอยู่ แอดถาตัวเลขแนวทางสายด่วนอยู่เนาะ ตัวเลขแนวทางของ ของอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามว่าท่านส่งมาน่าจะเป็นหลังหวยไทยออกพุ่นละเพิ่นยังสิส่งมาแอดว่าน่าจะหลังหวยไทยออกพุ่นละเอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของแม่มารวย กับตัวเลขแนวทางของ เดี๋ยวเด้อของเจนะก็ได้เดี๋ยวสองมิยอหกแปดลาวพัฒนาเจ๊นางแป๊บลองแป๊บอันเลขเล่าเอาใจยากยากค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขเล่าอยากเอาใจยากอยู่จักหน่อยแอดว่าว่าว่าสิเข้าตัวนี้พันบ่เข้าแตกไปใส่ตัวอื่นเบิดเอิ้นเฉย รูดที่เก้ากับศูนย์ รูดที่เก้ากับศูนย์นะคะ ตัวเลขจับคู่ ตัวเลขจับคู่ วันจันทร์ เก้าสอง เก้าห้า ห้าสอง เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าสี่ ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์ เอาตัวเลขแนวทาง ตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางตามนี้ ตัวเลขแนวทางของเจนางเก้ากับศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ เก้ากับศูนย์จับคู่เก้าสองเก้าห้าห้าสอง ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เก้าเจ็ด เก้าสี่แล้วก็ห้าศูนย์นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ เจ๊นางสำหรับมือวันจันทร์ที่ สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะเนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องมักชอบก็จัดนำบ่มักบ่ชอบก็มึงไปก่อนก็ได้ ถ้ามีสายด่วนแอดจะนำมาฝากอีกเทื่อนึงสำหรับลาวพัฒนา แต่ว่าหลังจากคลิปนี้แล้วแอดจะ เอ่อไปติดตามตัวเลขแนวทาง สายด่วนรัฐบาลไทย ให้ท่านผู้ชมได้ เอ่อ มีความหวังนำกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสายด่วน สายด่วนรัฐบาลไทยแม่นเนี่ย เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ